โอ้หอโค,โค,ค,คอยคนคายคนล่าสุดอลังการเมลิซาฉันนึกมาเลยว่าเธอจะสามารถเด่มคนเดียวได้อย่างไงแล้วจูดี้ละ่ะโอ้แค่คนลา่าไม่กี่ขวดแต่ทั้งหมดมีเอกลักษณ์มากๆใช่ดูน่าทึ่งมากเลยแต่ฉันมีแค่คนล่าขวดเกา่กาๆหนึ่งแก้วแต่ก็ไม่เลวเมลิซาเป็นคนที่รวยมหาศาลจูดี้ก็รวยมากแต่วิเวีนกับจนมากเธอคุค้นเคยกับอาหารประเภทนี้ ฉันต้องการสกอร๊อตเทปด่วนเลยอะเอามาปิดที่ก้นแก้วยังร่วอยู่ไหมไม่รู้ไหมส่รนไรชัดๆนี่ก็ตลกด้วยวิเวียนเธอแค่รอะไ,รได้อ่ะฉันจะใช้เทปพันทั้งแก้วโคล้วแบบนี้จะไม่มีอะไรรั่วออกมาแน่นอนทีนี้ก็สามารถดื่มได้ไม่นะโคลหมดแล้วถ้าอย่างนั้นจูดี้เป็นคนต่อไปได้เลย มาลองกินสกิทเฮาส์คอกัลกันอ,อร่อยจังโอ้โหตอนนี้ฉันมีเชื้อสกิทเฮสแล้วเจ๋งจังทีน,นี้ฉันสามารถกินสกิทเฮส์ได้ตลอดไปเลยฉันก็อยากกินเหมือนกันจูดี้แบ่งฉันด้วยดีไหมขอร้องนะจูดี้ไม่ล่ะขคอลกขวดต่อไปขวดนี้ดูโดดเด่นมากรสชาติจะเป็นยังไงนะโอ้เจ๋งจังเลย ฉันกลายเป็นสาวไบเกอร์ไปแล้วโอ้เจ๋งง่ายสาวสวยเอ้ยอย่ามามองฉันนะก็ได้มาลองโค้ดขวดต่อไปดีกว่าอืมัมนเจ๋งมากเลยและฉันก็กลายเป็นดรกากาฮ่าล้วไม่วิเวียนไม่ต้องกลัวนะเมลิสตาจะคิดจะทำอะไรอ่ะฉันไม่ดื่มเลือดของเธอหรอกนะฉันจะดื่มโค้ดขวดโอ้ ใช่ฉันรู้สึกไรน้ำหนักนี่มันแปลกมากอถ้าเป็นอย่างนั้นฉันจะจัดการให้เองพ่อบ้าสไปขยอบโคกขวดสุดท้ายของเธอซะจะโคกสีรุ้งแล้วต้องขยามันสำเร็จที่นี้ก็ออกไปอ๋ฉันยังมีโคงอีกขวดหนึ่งมาลองกันฮูมันพุ่งมาที่ฉัน ฉันกลายเป็นสยสีแล้วจะลอมันได้ยังไงอะฮะไม่ได้หลอกจูดี้เธอตดลอกจังมันลองโค่าของฉันนิดกว่าอ๋อไม่นะไม่นะ่าหยิกบกระป๋องนั้นเลยาสาวๆทุกคนไม่เป็นไรนะเมลิซ่ามันเป็นความผิดของเธอนะ <S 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 แล้วไงก็ได้ลองพิซซ่าของวิเวียนสวยงามแล้วก็แพงสุดๆเจ๋งจัง แล้วที่เหลือละ่ะ <Wow. S 1> จูดี้มีพิซซ่าราคาถูกและน่ารังเกียจ mm hmm. น่าขี้ขี้แย mm hmm. แต่พิซซ่าของเมลิสตาดูแพง mm hmm. อย่ารู้จังว่าข้างในมีอะไร mm hmm. งั้นก็มาเริ่มจากวิเวียนกันเถอะเปิดกล่องแล้วเข้า mm hmm. อย่ารู้จังว่าพิซซ่าราคาแพงจะหน้าตาเป็นยังไงว้าว <Wow. S 1> เธอดีใจมากเลย นี่มันรัดมากในกล่องนี้เปล่งปละกายงั้นก็มาลองกัดดีกว่าอ๋อมันกัดไม่ได้นะก็อะไรขึ้นโอดูเหมือนพิซซ่าที่แพงนี่สุดจะเป็นพลาสติกอะไรวิวินเขาจะทิ้งมันไปแบบนั้นเหรอไม่นะพิซซ่าห้ามทิ้งมันแบบนั้นฉันจะรับไว้เองอ๊ะรับได้แล้วมันเป็นไรนะโอเคนั่นจากเธอไม่กินฉันจะเก็บมันไว้เอง อยู่ในกระเป๋าเลยได้แล้วทีนี้ก็ถึงเวลาที่ฉันจะลองพิซซ่าราคาถูกแสนหวยเนี่หวังว่าฉันจะไม่ท้องเสียนะมา <c oughs> ลองกันเถอะเอ้ออยมันเก่าวแห้งแล้วก็แข็งมากฉันจะไม่กินเ <c oughs> เธอไม่กินงั้นเหรอฉันจะกินนะไม่อย่าแต่ต้องจูดี้กินซะ จูดี้มีไอเดียดีๆแล้วเธาตัดสินใจแปลงชฉกพิซซ่าเก่าให้ดูใหม่และก็น่ากินขึ้นด้วยการอุ่นด้วยที่หนีบผมให้มันร้อนขึ้นใช่แล้วจากนั้นก็ใส่ผงสีทองนิดหน่อยทีนี้ก็ลองได้ไปยังไงบ้างจูดี้ยยอย่แย่ก็โอ้อะไรแล้ะกันเราจะลองอีกครั้งหนึ่ง เอ้ยยุดอย่าแยางแต่ต้องกินพิซซ่านี่ที่สำคัญอย่าแสดงมันออกมานี่มันอ,มอร่อยจริงจริงเมลิซาตอนนี้ตาเธอแล้ว no comment จูดี้เธอเนี่แปลกจริงๆตอนนี้ถึงตาฉันแล้วมาดูกันเถอะอโหนี่มันไม่ใช่พิซซ่าแต่เป็นแม่ขวัหวานอโอมันร้อนมากเลยพ่อบ,บ้านฉันต้องการความช่วยเหลือ หวัดดีพิซซ่าของฉันร้อนกันไปทำให้มันเย็นก่อนนะแล้วค่อยเอาให้ฉันกินพ่อบ้านของเมลิซ่าพรไปทำตามคำขอของเธอโดยไม่ถามใดๆเพิ่งขนาดกินพิซซ่าร้อนๆของเธอด้วยโอ้พ่อบ้านเขาไม่ควรทำแบบนั้นนะงานงอกแน่ทีนี้เมลิซ่าโกรธมากเธอกินพิซซ่าของฉันได้ยังไงมันเป็นของฉันนะเอาขึ้นมาโอ้โหนี่คือการต่อสู้เพื่อแย่งชิงพิซซ่าระหว่างพ่อบ้านและคน,นู เมลซิซาตกโตไปแล้วเทอโอเคไหมพอบ้านเรียหีีไปก่อนดีกว่าส่วนสาวๆจะกินพิซซ่าของเมลซิซาให้หมดเองแน่น,นอนเราเป็นเพื่อนกันต้องช่วยกันเสมออร่อยจริงๆนะโอ้โหจูด,ดี้โอ,อริโออันบอริ่มเลยฉันไม่เคยเห็นไซสโอริโอที่ใหญ่ขนาดนี้มาก,ก่อนวิเวียแล้เธอได้อะไรอย่างเจ๋มันคือขนวานที่ทำจากโอริโอ ดูน่าอร่อยมากๆถ้างั้นเมลิซาต้องได้อาหารยาจกแน่นอนโอ้ไม่นะแค่ออริโอชิ้นเดียวแล้วก็ไม่มีไส้ได้ซ้ำนี่มันไรสาระดูหวังว่าฉันต้องการความช่วยเหลือจากเชฟมาเลยค่ะเดี๋ยวนี้เห็นออริออนนั่นไหมมันขาดครีมอยู่ทำให้หน่อยนะคะแน่นอนครับคุณหนูเมลิซาผมทำครีมที่อร่อยที่สุดเลย เนื่องจากเมลิส่ากำลังยุ่งอยู่ฉันจะลองขนมแถวนี้มาเริ่มจากของตกแต่งสนอร่อยกันเอาล่ะใช้ช้อนแล้วก็ตักชิ้งอร่อยจังเลยนี่มันดีมากฉันอยากกินมากกว่านี้หยุดกินไม่ได้แล้วฉันอยากกินอีกกินอีกมากกว่านี้นี่มันอร่อยจังเลยดีจัง เ็จไปเลยอะเอา้าเอ้าอะไรหมดแล้วเหรอเธอคิดอะไรได้วิเวียนไม่อยากจะชื่นเลยมีแค่เธอเท่านั้นที่คิดแบบนี้ได้เธอจะกินทุกอย่างให้เกลี้ยงเ,เก่งมากเฮ้ยใ,ใครทำแบบนั้นกันนะ่ะคงมีแค่คนจนเชฟเครี่มของฉันอยู่ไหนอะเพ้มันสวยมากเลยฉันอยากจะลองมันเร็วๆแล้วแต่จะกินแบบไหนดีล่ะ ก็แบบนี้ไม่ไม่ใช่ด้านนี้อะนี่มันอร่อยเหลือเชื่อแน่แน่เมลิซาโอริโอของเธอกลายเป็นอาหารอโนชะมีแค่คนที่รวยระดับล้นฟ้าเท่านี้สามารถทำสิ่งนี้ได้ในเมื่อเมลิซากินเสร็จแล้วก็ถึงตาของจูดี้ลองเค้กโอริโอของเธอเลยโอ้ดูสิทุกคนนี่นมันน่ากินมากมากโหนี่มันอร่อยเหลือเชื่อ ดีงามจนยากที่จะหยุดกินสุดยอดไปเลยโอ้โหสาๆก็ลงอิจฉาเธอแน่นอนและเธอจะไม่แบ่งใครเลยจูด,ดี้ดูชุดของเธอสิมันสกรปรกไปหมดแล้วชุดของฉันเนี่ยไปหมดแล้วอย่าดึส่นเลยฉันจะไปเล่าแต่เดี๋ยวก่อนนะเอาเค้กไว้ได้ดีกว่าต้องทาสีลังคาโอ้ว้าวนี่คืออะไรอ่ะเออ ตบาร์บี้คุณสบายดีไหมนี่คือแผงโซลาเซลล์ทำให้บ้านของผมมีพลังงานอยู่เสมอติดตั้งดาวเทียมเพื่อสื่อสารกับสำนักงานใหญ่ติดไว้ตรงนี้ทีนี้ผมสามารถจับสัญญาณที่ต้องการได้เชื่อมต่อเธอทำอะไรอยู่บาร์บี้ผมจะช่วยคุณเองอะไรอะ โอ้ oh, ขอบคุณนะโระบอทโอ้ oh, น่ารักจักต่อไปเราจะแขวนโคมไฟโอ้ oh, น่ารักเอาละ่ะติดไฟนีออนที่กำแพงต่อไปก็ต้องติดกล้องวงจรปิดม,มีบางอย่างผิดปกติกล้องไม่ทำงานต้องเปิดโหมดไฟฟ้า เราจะแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ได้ผลได้ผลฮ่าฮ่าหวัดดีว้าวเจ๋งไปเลยส่วนฉันจะติดป้ายชื่อของตัวเองที่ประตูเรียบร้อยหน้าบ้านจะมีพรมลูกหวัวใจส่วนตรงนี้ก็แขวนผ้าวันดอกไม้ระเบียงของฉันวิเศษจังฉันชอบมาก โอ้ oh, น่ารักว้าว <Wow. S 1> สมบูรณ์แบบฉันพร้อมแล้วขอบคุณนะโรบอทบ้านของนั้นก็เจ๋งเหมือนกัน <c oughs> มาเพิ่มดอกไม้กันเถอะผู <c oughs> ้หญิงทุกคนรักดอกไม้ <c oughs> ฉันชอบสีชมพูวางกระถางดอดไม้ไว้ตรงนี้และตรงนี้ด้วยต่อไปก็มาทำทางเดินด้วยพรมสีชมพูมันนุ่มมาก จะมีนกฟลาเมงก์ยืนอยู่ตรงนี้ใช่แล้วเป็นนกที่ไม่ธรรมดาจริงๆใช่ไหมาบาร์บี้ตกแต่งสนามหญ้าแล้วออกมาสวยจังผมก็ต้องการเหมือนกันจะเริ่มจากตรงไหนรู้แล้วรู้แล้วผมจะสร้างสวนสาธารณะรอบบ้านเริ่มจากการใช้ภาพสามมิติมีต้นไม้และตึกระฟ้าและมีนกบินอีกด้วยกลายเป็นสวนในมองที่แท้จริง โอ้สุดยอดไปเลยอะเรบอทนายทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆนี่มันน่าเหลือเชื่อจริงเหรอครับผมตั้งใจมากนี่ครับดอกไม้โฮโลแกรมสำหรับคุณได้ยินว่าคุณบาร์บี้ชอบดอกไม้ใช่ขอบคุณนะน่ารักจังเลยไม่เคยไม่เคยให้ของขวัญแบบนี้กับฉันมาก,ก่อนนายคือเพื่อนบ้านที่ดีที่สุดเลยโรบอทและคุณก็คือเพื่อนบ้านที่ดีที่สุดได้เวลาตกแต่งภายในบ้านกันแล้ว ยังมีงานให้ทำอีกต้องเยอะเริ่มจากตรงไหนดีนะอืมใช่แล้วงั้นก็มาเริ่มจากพื้นฉันต้องการพื้นนุ่มๆฉันจะใช้จิ๊กซอวนุ่มๆที่สดใสสุดยอดไปเลยดูดีขึ้นเยอะถึงเวลาที่ต้องรีเฟรชตัวเองแล้วมาเขี่ยวหมักฝรั่งกันเป็นสีชมพูด้วยนะแล้ก็เป๋าลูกโป่งว้าว มันจะเป็นสิ่งตกแต่งบ้านที่ยอดเยี่ยมเรากำลังทำซุ้มจากลูกโป่งว้าวต่อไปเราก็มาแขวนภาพกันฉันโดดสวยมากมีไป้ายไฟมีออนด้วยติดไว้ตรงนี้และต่อไปก็วางที่นั่งนุ่มๆและฉันต้องการโต๊ะที่สามารถวางชุดน้ำชาของฉันได้ ถึงเวลาดื่มน้ำชาแล้วใช่เลยเท hey, น้ำอืม mm, อร่อยจังภายในบ้านของผมดูว่างเปล่าออแบตกำลังจะหมดถึงเวลาชาร์จพลังเรามาสร้างสถานีสำหรับชาร์จไฟในบ้านกันเถอะผมต้องเชื่อมต่อกับอาหารอย่างรวดเร็วก่อนที่จะหมดสติ เกือบจะเสร็จแล้วโอ้ผมรู้สึกถึงพลังงานที่แพร่กระจายไปเพื่อร่างจากักรกลสมบูรณ์แบบชาร์จเต็มแล้วทีนี้ก็สามารถตกแต่งห้องได้วางที่นอนสำหรับสุนัขของผมเดี๋ยวแค่ต้องสร้างมันขึ้นมาผู้ช่วยประจำบ้านสร้างมาให้หน่อยสุดยอดมันอยู่นี่แล้ว มันคือเด็กดีผมจะเรียกมันว่า็อบบี้ทีนี้ผู้ช่วยประจำบ้านมาสร้างท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเยี่ยมผมคิดถึงอวกาศมากเลยแต่โลกคือบ้านใหม่ของผม็อบบี้เราจะมีช่วงเวลาที่ดีบนโลกต้องมีเตาอบสําหรับทําอาหารผมมีพิซซ่าด้วย แต่ตอนนี้มันยังเล็กอยู่แต่แค่ต้องอุ่นในไมโครเวฟนี่คืออาหารกลางวันที่ผมชอบดูสิเกือบเสร็จแล้วแค่ต้องใส่ความร้อนมันจะขยายใหญ่ขึ้นเป็นสิบเท่าเรียบร้อยมาดูกันใช่พิศสาตรที่สมบูรณ์แบบโอ้ลืมไปเลยว่าผมไม่มีปาก ต้อชวนเพื่อนบ้านของเรามาอะไรอฮะฉันมาอยู่ที่ได้ยังไงบาร์บี้นี่สำหรับคุณไปสร้างนั้นเหรอดูน่าอร่อยจังว้าวนี่มันน่าเหลือเชื่อมากขอบคุณนะโราบอทอืมอร่อยจังโอ้น้ามือนะกของตัวเองด้วยน่ารักมากเลยเจ๋งอ่ะที่นี่ก็น่าอยู่มากเลยนะขอบคุณที่ชวนมา ออไปเดินเล่นกันเถอะเราต้องการอากาศบริสุทธิ์เยี่ยมบาร์บี้รอบบี้ของผมเข้าใจคำสั่งรอบบี้แสดงรูปหัวใจว้าวมันทำได้จริงๆอ่ะน่ารักจังนได้ไหมรอบบี้มันสามารถจัดการได้มันเป็นสนากที่เท่มากมาเล่นบอลกันเถอะ ฉันจะโยนแล้วกกไปเอามันนะไปเอาบอลมนเลยแสงจังแล้วโรบบี้ไปไหนแล้วอะอะไรอะโรบบี้ก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกันเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลยใช่โรบบี้เก่งมากๆเด็กดี